สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำข้าวต้มมัดนะคะ นี่นะข้าวต้มแบบมันๆหอมๆเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้แม่โอ๋ตั้งเตาด้วยไฟกลางนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป 1,000 กรัมหรือ 1 กิโลนะคะอ่ะและทีนี้ก็อันนี้เป็นใบเตยเพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไป เราจะเคี่ยวกะทิไปก่อนนะคะ เคี่ยวจนกว่ากะทิของเราจะแตกมันนะคะ แม่โอ๋เคี่ยวให้กะทิแตกมันเลยนะ ข้าวของเราจะได้ขึ้นเงาสวยงามนะคะอ่ะพอกะทิแตกมันประมาณนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะแล้วแม่โอ๋ก็จะใส่เกลือป่นนะคะ2 ช้อนชานะ ใส่ลงไปนะคะอ่ะแล้วก็คนพอให้ เกลือละลายนะ พอเกลือละลายเสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะแม่โอ๋จะตามต่อด้วยข้าวเหนียวนะคะ อันนี้แม่โอ๋แช่น้ำทิ้งไว้1 คืนนะคะ 1,000 กรัมหรือ 1 กิโลนะคะ น้ำหนักก่อนแช่น้ำนะอันนี้แช่น้ำ1 กิโลล้างให้สะอาดนะคะ พอแช่เสร็จล้างให้สะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราค่อยนำมาผัดกับกะทิเนาะเนี่ยผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เขาดูดน้ำกะทิจนหมดให้ได้ลักษณะเนื้ออย่างนี้นะคะ นี่แล้วพอได้เนื้ออย่างนี้แล้วนะคะแม่เห็นไหมพออันนี้ได้ที่เขาจะไม่ติดก้นหม้อนะคะแล้วทีนี้เราเบาไฟลงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 400 กรัมนะคะ แล้วก็ กวนต่อนะคะ ผัดต่อนะอันนี้แม่โอ๋เบาไฟแล้วนะ ไม่ได้ใช้ไฟกลางแล้วนะคะ ตอนใส่น้ำตาลนะคะ พอใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กวนให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ นี่นะ เนื้อเขาจะไม่แฉะแล้วนะแล้วเราจะพักไว้ให้อุ่นเลยนะ พักข้าวเหนียวไว้ให้อุ่นนะคะ แล้วเราค่อยมาห่อนะ ห่อก็ใช้ใบตองนะคะ ข้างนอกใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ข้างในก็แผ่นเล็กนิดนึงนะ วางทะแยงกันอย่างนี้นะคะ จะได้ห่อง่ายนะ อันนี้เป็นถั่วดำนะคะ ถ้าเกิดใครชอบให้ถั่วดำนิ่มๆเลยนำไปต้มก่อนได้นะคะ อันนี้แม่โอ๋แช่น้ำไว้ให้นิ่ม ก็พอนะคะแล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะ ใส่ลงไปนะคะ ลูกหนึ่งใครจะผ่าสี่ก็ได้ อันนี้แม่โอ๋ผ่าครึ่งเลยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องใส่นะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เรา ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ลักษณะเขาจะออกมาอย่างนี้นะข้าวเหนียวนะพอพักไว้ให้อุ่นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ถั่วดำไปอีกนะคะ ถั่วดำอย่างที่บอกนะคะ ใครชอบนิ่มๆนำไปต้มก่อนนะ อันนี้มันจะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้แข็งนะ พอทีนี้ถึงขั้นตอนการห่อละ เราก็จัดรูปทรงเขานิดนึงเพื่อเป็นการที่เราจะห่อง่ายมากขึ้นนะคะทีนี้ก็บีบนะพอจัดทรงเสร็จเรียบร้อยนะคะใช้มือจับให้แน่นนะนี่นะจับให้สุดเนื้อขนมของเรานะเนื้อข้าวเหนียวเลยนะคะแล้วก็จัดทรงนิดนึงมันจะได้ห่อง่ายนะคะและทีนี้เราก็พับตรงนี้เข้ามานะคะพับตรงมุมสามเหลี่ยมลงมานะให้ชิดติดกับขนมเลยนะคะตัวข้าวเหนียวของเรานะให้แน่นอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็พับฝั่งนี้ไว้ก่อนนะ แล้ว อันนี้ก็จะพับ เราจะใช้หัวแม่มือดันตรงที่เราม้วนเข้ามาเมื่อกี้นะคะแล้วใช้นิ้วชี้กดให้ชิดกับตัวข้าวเหนียวเลยนะ แล้วก็นิ้วชี้ของอีกฝั่งหนึ่งดันแล้วก็ตลบลงมานะคะใช้นิ้วกลางพับลงมาเลยนะคะ ทีนี้แล้วก็เราก็ไล่บีบให้เขาชิดกับข้าวเหนียวเลยนะคะขนมของเราจะได้ออกมาสวยนะคะพอถึงอย่างนี้ละนะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะได้รูปทรงละพับลงมาเลยนะคะนี่ แล้วอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะนี่เขาก็จะได้ทรงสวยนะคะถ้าเกิดเราบีบให้ชิดกับตัวข้าวเหนียวของเรานะอันนี้ก็บีบนิดนึงนะคะจัดทรงข้าวเหนียวหน่อยนะ ก็เหมือนเดิมนะคะหัวแม่มือกดที่เราพับติดกับตัวขนมด้านในนะคะแล้วนิ้วชี้ ไล่รีดให้เข้ามุมนะคะแล้วก็พับนี่ พับลงมาอย่างนี้นะคะบีบ ให้เรียบร้อยนะพับลงมานะ ทีนี้เราก็จะได้การห่อข้าวต้มมัดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็นำมาประกบกันนะคะเอาหัวท้ายไขว้กันเลยนะคะนี่ แล้วใช้ตอกนะตอกมัดนะคะ ก็บีบให้แน่นนะคะเพราะว่าเวลานึ่งเสร็จมาเรียบร้อยเนี่ยเขาจะ หดตัวเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะนี่นะต้อง มัดให้แน่นเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดหมุนตอกก็สามารถหมุนข้าวหมุนข้าวต้มมัดของเราได้นะคะ ก็มัดสลับฝั่งกันนะไขว้กันนะคะ อย่างนี้ก็จับบีบให้แน่นนะบีบ แล้วก็ม้วนอย่างนี้นะคะ ทำไม่ยากลองทำดูนะคะ โอเคเดี๋ยวจะห่อให้เสร็จแล้วก็พอห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปนึ่งเนาะนี่ นี่นะ โอเค แล้วก็การนึ่งของเรานะคะตั้งน้ำให้เดือดอย่างนี้นะเดือดแบบปุดปุดปุดแล้วเราก็เบาไฟลงนะเบาให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะคะเราจะค่อยๆนึ่งไปนะคะด้วยไฟอ่อนนะ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ในคลิปแม่โอ๋นึ่ง2 ชั่วโมงนะ ยิ่งนึ่งนานข้าวของเราก็จะขึ้นเงาสวยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ตอนที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พอนึ่งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใบตองเขียวสีเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆเนาะใบตองเหลืองตอนแรกก็จะเป็นสีแดงๆนะ โอเค ก็พักให้เย็นนะคะ พักให้เย็นแล้วก็เราก็มาแกะดูข้างในกันเนาะว่าหน้าตา ข้าวต้มมัดของแม่โอ๋จะเป็นยังไงนะคะ นี่ ก็แกะง่ายๆเลยนะคะ มันขึ้นเงานะคะข้าวเหนียวขึ้นเงาสวยงามนะคะ ก็นี่เลย กล้วยสีแดงมากเลยนะคะ อันนี้แม่โอ๋นึ่งประมาณสัก2 ชั่วโมงนะคะโอเค งั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะแม่โอ๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ